สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ ก็อยู่กับ BNK นะ โอเคครับ ก็อยู่กับ Payday สอง ครับ ใน map Framing frame ความยากอยู่ที่ Deathwsh นะฮะ pro job ด้วยนะฮะ โอเค มา เราไปเริ่มกันเลยนะ มาเก็บอันนี้แป๊บนึงแล้วก็ไป โอเค เราจะมาเอาคีย์การ์ดกัน จริงๆนี่มาเอาไอ้กูลืมเปลี่ยนกูเอา medic มา โอ้ ตายแล้วนะฮะ โอ้ แต่ละองค์เลย จริงๆกูละเพีย โอเค โอ้โออ่า ไปละ
Okay, you're in. Good. Now, you need at least four paintings. The good ones have red stickers. Those are the ones our art lover intends to buy.
เราก็มาเก็บไอ้นี่ก่อนเลย เพราะเชื่อว่าเราต้องใช้ทางนี้ในการออกนะ หวังว่าไม่มีใครมา เพราะแม่งมีแต่คนเข้าหมดแล้ว
Sorry about that. Got some crazy nerves today.
โอเค ตอบวอลไม่น่านานนะ เพราะเราเพราะชีวิตเราคุยกันกี่ไม่กี่ประโยคหรอก เออ ชีวิตจริงเราคุยกันไม่กี่ประโยค เอา เอาไว้ซ่อนที่มั่นใจว่าไม่มีใครเจอนะ สำหรับผมนี่ถ้าคิดว่ามี ถ้าไม่มีใครเจอก็คงตรงนี้แหละ โอเค แล้วก็มาหาห้องกล้องกันนะ ห้องกล้องนี้มันจะอยู่ฮอ มันจะสุ่มอยู่สามที่ ฮอ C ฮอ E แล้วฮอ A นะ โอเค อยู่ฮอ A มั้ง โอเค อยู่ เจออยู่ฮอ A เราก็ต้องลงมาทางนี้สิ เออ จุบ จุบ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋กล้องเฉยเลย คีย์การ์ด ปัก นอนลงไป
Nothing to report.
โอเค เราก็สะดวกในการเข้าออกเรียบร้อยแล้วครับ แต่ที่ระวังก็คือระวังยามแค่นั้นแหละ หาจังหวะเสียบๆเข้าๆเอานะ
Yeah.
สปอตเตอร์ก็ไม่ได้ทำงานครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องคอยระวัง
Take them to the van in the parking lot next to the gallery, and we're in business.
รูปแรกของเรานะฮะ จริงๆนี่ตรงนี้ก็ถ้าใครเล่นเป็นนี่ก็ไม่ยากครับ แต่มันจะไปยากตรงวันที่สามนะฮะ ไอ้ตรงวันที่สามนี่ก็คือจะบอกยังไงเนี่ย อ่า ก็แบบยังไงวะ โอ้โห ไปเลยทีนี้กูไม่ต้องแล้ว <laughs> โอเคเข้าเรื่อง อ่า ตรงวันที่สามนี่กาด กาดที่ใส่สูทนะ ที่จริงๆเนี่ย ถ้าเล่นระดับ Very Hard หรือ Overkill นี่จะมีไฟฉาย แต่ Deathwsh จะไม่มีไฟฉายนะ แบบไฟฉายติดตัวมันอะ เออ จะไม่มีนะ โอ้โห กูแม่งโชคดีอะไรเช่นนี้ ไป กำลังจะโกย กูวิ่งราวซับเนี่ย ขโมยรูปเนี่ย กูวิ่งราวซับ ไป อย่ามา ไป โอเค รูปสุดท้ายก็อยู่ที่หอเอเช่นเคย <laughs> กูแม่งโชคดีสัตว์อะ <laughs> โคตรโชคดีเลย เออ ไม่มีใครเคลียร์ครับ รูปสุดท้าย ฝับ ไปละกู แค่นี้แหละ <laughs> จบครับ mission นี้ไม่ถึง <laughs> ไม่ ไม่ยาวนานเกินไปครับ โหย ไม่ยาวเกินไปแล้วไม่นานเกินไปด้วยนะ โอเค ฝับ
That's half. We need two more.
ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ <laughs> โอ้โห ที่เดียวกันเลยสี่รูปติดนะฮะ ปุ๊บ กูไม่ต้องกลัวเลย ปึ๊บเสร็จ
That's four.
ครับสำหรับวันแรก
We're good to go now.
โอ้โห
If you want to...
ตบมือเลย ตบมือ เลยทีเดียวนะฮะ
Good work, team. With micro cameras installed in the paintings, we just need to trade them to Senator's people.
โอเค อ่าแล้วก็ไปที่วันที่สองกันเลยนะฮะ จริงๆนี่วันที่สองก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เหมือนแลกเปลี่ยนนะ ส่งรูปกันไปมานะ
Okay.
ส่งรูปเราก็ได้ตังค์นะฮะ
Right. This is the place. Get to the train car and look for the contact.
ยืดหูยืดแมวนะฮะ
They said they'd meet you there. So far, it all looks good.
จริงๆ โอ้โห
Head over to the phone. The phone's ringing.
เอ่อไป
Make the contact there.
แฟบรับโทรศัพท์เรามาวางนี่
Good day. Uh, we're pleased to negotiate with you, but you're gonna do it our way or not at all.
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ไม่มีอะไรเลย มาขายรูป เอ่อ
Put all the paintings on the table.
ถ้าสมมติว่าเราเล่นพลาดใน ด่านแรกครับ
Stand by for contact.
มันจะเกี่ยวข้องกับด่านที่สองด้วย อ่า ก็คือด่านนี้ สมมุติว่าเรา stealth ผ่าน
They're pretty antsy.
อ่าด่านนี้ ก็จะไม่เกิด
Just get the paintings on the table and keep both eyes open for anything weird.
อะไรขึ้น แต่ถ้าเรา stealth พลาด แบบ อ่า อ่า ฝ่าดงกระสุน เอารูปมาครบ อ่า พอมาเล่นด่านนี้ปุ๊บ อ่า ได้ตังค์ อะไรเรียบร้อย
All right, they just need to call you back.
อ่าได้เงินได้ถุงเงินมาปุ๊บ ออกไปเท่านั้นแหละคุณ
Faster the better.
<laughs> โดนปาสโมกมา ตำรวจแห่กันมา
Four paintings. It's uh, not much, but we'll take it.
โอเค
Great. Now our client prefers not to take any chances when it comes to things of a legally questionable nature.
Are you see that Hi มายังเอ่ย
So if you could just all get into the train car,
ผมชอบนะโค้ดเนี่ย
thank you.
คลาสสิกดี ผมไม่ เออผมไม่ใส่ตรงไอ้ตรงนี้เฉยๆ ไอ้ตรงศูนย์เล็ง
All right,
ไอ้เหลี่ยมๆ เนี่ย
our dealer is here.
ไม่เฟี้ยวอะ
Hold on for a second.
หอมายังเอ้ย
Okay, now remember, one bag of cash for every painting.
หอมายัง หอมายัง กูวิ่งพลาดละ จริงๆ <laughs> ถ้าแนะนำนะ ไอ้ตรงด่านแรกอะ ถ้าเล่นสี่คนนี้ไม่รับรองไม่ถึงไม่ถึงสอง
Okay,
นาทีอะจริงๆ
throw me the paintings and you'll get your money.
ถ้าคน เก่งนะ คนเก่งอะแบบ
Great,
ถ้าเล่นเก่ง อะไม่ถึงสองนาที
money's coming down.
อ่า อาจจะได้แบบไม่ อาจจะไม่ได้อ่า
Thanks. Here's your cash.
แบบยังไงวะ พูดไงดี เอ่อ อาจจะไม่ได้แค่สี่รูปนี้นะ อาจจะได้เป็นเก้ารูปเลยก็ได้นะ จริงๆชอบตรงหนึ่งนะถ้ารูป
That's everything. Nice doing business with you, gentlemen.
ที่ห้าปุ๊บ ได้มาเลยห้าแสน นะ
Doors are open for you.
จาก หมื่นห้า <laughs>
This is definitely going to make our lives easier when we go in to hit the Democrats' place.
โอเค ตรง นี้ก็จะมีประชาชนนะครับ
Okay, good. Now, there's a van waiting for you on the other side of that building.
ลืมไปครับไม่ใช่ ประชาชนไม่ใช่เชิงประชาชนแบบ
Go through.
เอ่อ มันเป็นแบบพนักงาน
Load up the car, and we're done for the
Everybody pray on that ground.
เหมือนนั่งรถเครน
day.
ไอ้พวกเครนขนของหนักๆขึ้นตึกนะฮะ
I see you took a hostage.
เออ
Everybody don't move.
นอน ไป
That'll slow them down for a little while.
มัด มัด โอเค จบครับ จบแล้วแค่นี้ <laughs> เฮ้ย โอเคครับ ผมก็ต้องพอต้องตั้งสติกับ เอ่อ วันที่สามนะฮะ ก็คือกูจะวอกแวกเหมือนด่านแรกไม่ได้ ไม่ใช่ด่านแรก ก็คือกูจะมาวิ่งพลาดเหมือนด่านแรกก็ไม่ได้นะ กาดแม่งเยอะสัตว์นะ แล้วเสือกไม่มีไฟฉายครับ ไม่มีไฟฉายติด ติดหน้าอกนะ ก็เลยพอจะไม่ค่อยรู้ อ่า เอ้ย แบบยังไงวะ ก็คือจะไม่ค่อยรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เออ ไม่ใช่ว่าไม่พอค่อยรู้ ไอ้เหี้ย ไป เงินนี่มันถุงละกี่บาทผมก็ลืมดูนะ อ่า ถ้าเสร็จ ถ้าเสร็จนะครับ ได้สี่ล้านสี่นะ ไม่ ไม่เชิงเสร็จก็คือเสร็จทั้งสามด่านติดนะ โอเค โอ้ ปลาเข้าด้วยกู ถ้าอยากให้เฟี้ยวนะ ปลาข้ามรั้วแล้วเข้ารถอีกทีดิ นั่นแหละจะเฟี้ยวกว่า จริงๆก็รีไปตรงวันที่สามก็ได้นะ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้จำเป็นอะไรเท่าไหร่ ลงทุนรี skill เพื่อเล่นด่านนี้นะ เน้น Ghost อ่า จะจะมาลองว่าฝีมือเรายังเหมือนเดิมหรือเปล่าหลังที่หลังจากไปเล่น Mastermind บวก Enforcer บวก Technician บวก Ghost บวกสี่สายนั่นแหละ เออ แต่ถ้าถ้าแบบ skill แบบ เก้าสิบ นะ อยู่ที่ Mastermind แปด
Damn, it feels good to be
เจ็ดสิบ อยู่ที่ Enforcer ครับ สามสิบ ไปอยู่ที่ Technician
People are very appreciative.
ไอ้ตรง Technician ก็อัพแค่ให้มันเล็งเร็วจบ เล็งเร็วแล้วก็ Rifleman แล้วก็ข้างบน Rifleman อีกอ่ะ แล้วก็ตรงที่ให้เรา และอีก skill หนึ่งที่ให้เรานอน นอนแล้วเราใช้ เราเรายังเล็งได้ ไม่ใช่ว่านี่
He's already got the paintings hung, so our cameras are online and
โอเค ไป เอ้า โอ้โห ไอ้เชี่ย กู กูหลอนมาสามวันติด กูไม่ได้เอา กูไม่ได้เอา อี ซี เอ็ม มา
When you have
เจอโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวหนึ่งอัน
we need his phone,
กูหลอนมาสามวันติดแล้วเนี่ย กูไม่ได้เอา อี ซี เอ็ม มา
drives.
พ่อมึงตายนะ
You can access
หมัดจะหมัดจะมวยก็มา
the laptop on the roof.
อึส
I hope you got a lot of cameras.
ไม่มีอ่าเจอกล้อง
It'll make it easier for us to find all the devices.
เร็วๆดี ผมชอบเล่นไอ้ดำนะ ถึงค่า Edition จะสูงก็ช่างเหอะนะ หนีขึ้นข้างบนละ
Okay, be careful.
เพราะตรงนั้นไม่มีอะไรเลยนะ
Way through, boys.
ไม่มีของเลย
And this framing will be
ถ้าเล่นพลาดด่านนี้ก็คือจบนะ ก็คือกูไม่ถูกกับด่านนี้จริงๆ กูไม่ถูกกับด่านนี้นะ ไม่ใช่ไม่ถูก กูไม่ถูกกับวันที่สามจบนะ เออ แค่วันที่สามกูไม่ถูกแค่นั้นแหละ ตอนพาปั๊มเวลกูก็ กูก็ยืนดูกล้องให้เขา เฮ้ย กูลืม อ๋อ โอเค ดีนะที่กูไม่ลืมซื้อไอ้นี่มา โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กอยู่ไหน อ้อ การ์ดหนึ่งตัวอยู่นี่ เฮ้อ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  Spotter มึงอ่ะ มึงช่วยกูหน่อยก็ได้นะ มุมอับสักนิดก็ได้ ถ้ามึงมองเห็นมึงก็มาให้กูก็ได้นะ ไอ้ตรงมุมอับๆนะ โอเค มันจะเดินไปไหน ช่างแม่งฮะ สงสัยมันจะอยู่ข้างล่างนะจริงๆ ตรงนี้มีไหม มีไหม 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 อ่า เจอ hard drive แฟบ
That's one of the external hard drives.
เจอฮาร์ดไดรฟ์แล้ว โอเค มาเปิดไฟฉายฮะ <laughs> เหมือนหากบ สงสัยไปอยู่ห้องนอนมั้ง จริงๆนี่พกไฟฉายมาด้วยกันนะ เพราะ อ่า ของ ของในนี้แม่งเสือกดำเนียนกับโต๊ะนะฮะ
Thought I heard something, but nah.
โอ้โห ห้าแสนครับพี่น้องเอ้ย จริงๆไม่ตั้งใจนึกว่ามันไปแล้วไง แต่มันย้ายที่มาอยู่ตรงนี้แทน โอ้ ไอ้ห่าเอ้ย มา กูเก็บศพไปด้วย เฮ้ย อะไร ออกคาเมล่า อ่า อยู่ชั้นล่าง เจออยู่อันเดียว โอ้โห อะไรยำ จริงๆนี่ไฟนี่ก็ช่วยได้นะ ถ้าเรายิงไฟทิ้งอ่ะ โอ้ ก็ตอนแรกก็ไม่ <laughs> ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่ามันช่วยเรื่อง เรื่องอะไร อาจจะเป็นไม่ได้ ของจะอยู่ตรงนี้ แต่ก็ส่วนน้อยนะ น้อยมาก น้อยมากด้วยนะ น้อยมาก น้อยมาก เสียวตรงนี้ใครจะเดินขึ้นมา แบบมันไม่มีไฟฉายอ่ะ จะให้กูทำยังไงอ่ะ ไม่เหมือน ถ้า Overkill กูพอผ่านนะ แบบ stealth อ่ะ stealth solo กูพอผ่าน แต่อยู่อันนี้เอา hard drive สองอันเลยวะ
That's one of the external hard drives.
hard drive คีย์การ์ด เอ่อคอมพิวเตอร์
Good, you're on track. Keep going.
ถ้ากูจะไม่ผิดอยู่นี่มั้ง คอมพิวเตอร์
Great, you found the laptop.
เฮ้ย iPad
Keep it together, keep it up.
เหลือแต่ iPhone สินะ iPhone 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 iPhone
One more, keep looking.
iPhone นี่น่าจะอยู่ข้างล่าง กูดูก่อนเผื่อมีใคร
Be cool.
เออเอา
Okay, be careful.
ไอ้นี่กำลังออก ไปเลย
It'll be worth sneaking all the way through, boys.
เหลือแต่ iPhone สินะ
No alarms, and this framing will be perfect.
iPhone อยู่ไหนเอ่ย โอ้ เช็ด Jesus this อาจอาจมีโคเรามาดูตรง นี้
sixteen hundred pen.
โอเคเจอแล้ว
Maybe we go there for the next big score.
อ่า <laughs> ครบเรียบร้อย เออ มามา
Be cool.
นะโอ้ย โอ้ย เฮีย
Connect the devices to the station on the roof.
โอเคก็ขอตัดนิดนึงนะครับ พอดีไปข้างนอกมา ไปธุระ แป๊บเดียว ไม่ถึงวิ <laughs> ไม่ใช่ธุระ ไม่ถึงนาทีนะฮะ ไปสิ ไปแท้ ให้กูอยู่นี่ไง กูจะเอาของไปคืนเขา <laughs> กูจะเอาของไปแล้ว กูเก็บครบแล้วเนี่ย เนี่ยแหละปัญหากูเนี่ย มึงไม่ไปอีก
Cops.
เก็บศพกูก็หมดแล้วนะ ถ้ากูฆ่ามึงอ่ะ กาดได้
Look at all these nice things.
เพิ่มมาหนึ่งแน่ไอ้ห่า
Must have done a lot of public service in his career.
ไปเถอะ ให้กูรอใช่ไหม เออ ไป ไป ไปเลย ไปไป จริงๆ กูลองขึ้นทางนี้บ้างนะ ไม่ได้มีกาดอยู่ ลองขึ้นทางนี้ โอเค ไม่มีเคลียร์ มีกล้องอยู่ ไม่กลัว อูเลอูเลฮ่าฮ่าโอ้โห ถ้ากูเล่นไกลแล้วกูพลาดนะ มึงเอ้ย กู กูอะเครียด เออ โอเค เฮ้ย ต่อไปก็คอมพิวเตอร์ สินะ
All right now, I have access.
ถ้ากูจำไม่ผิด
Hold on a sec. What a flat.
กูนี่
These arms deals sure are a nice addition to his senator pay.
ปวดท้องเลย ไม่กลัวอะไรล่ะ มาดิ มากูรอคอมพิวเตอร์มา
Okay, we're gold. I think I got everything we need. You should be able to access his desktop computer now.
ไอ้ เชี่ยนั่นชุบ โอเค แล้วก็ต่อไปเพื่อนก็จะส่งโคเคนให้
Good.
นะ
Okay, you can open the vault now.
จำนวนแปดถุงด้วย กันนะ
I've turned on the vault's camera feed as well.
อย่าเพิ่ง เออ กู เจ็บ
There's just a little problem.
อ้าว แม่งอย่ามานี่
I don't actually know where the vault is, physically.
พ่อมึง ตาย
Look for bookshelves.
แปด
See if you can move them and find something.
เออกู ลืมเช็คเลยว่า ไอ้ตรงเซฟนี่มันอยู่ตรงไหน อ๋อ มันให้ไปหาเซฟก่อน โอ้โห กูเอ้ย ถ้าโชคดีเจอเซฟอยู่ห้องนอน <laughs> เงียนเงียนเงียน ไม่มีใคร โอเค มาดูห้องนี้ โชคร้ายอาจจะได้ข้างหน้า โอ้เย่ alright alright alright
Now, let's frame this guy. Get up on the roof,
โอเค ก็ได้ นะตรงนี้ใช้ได้อยู่
and our guy will throw you the coke.
เออ กูเก็บ โอ้ กูก็ลืมเลยนะ จริงๆ กูลืมตรงนี้ไปเลย เออ
Carry the coke down to the vault and plant it outside in the pre-vault room.
โยนมา โยนมาโยนมา รับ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  โอเคไปละ กูมากองไว้นี่ก่อน มา มา กูรับ รับ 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 เอา รับไม่ได้ เอา เอาชิ้นนี้แล้วกูไปเลย โอเค กูไปเลย นะฮะ ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่นะ กูไม่ชอบใครๆ กูไม่ชอบคนขึ้นบันไดนะ จริงๆนี่ยามนี่ ถ้าเราเปิดทิ้งไว้แล้วเราออกไปนี่ยามมันก็เข้า ยามมันจะเข้าไปดูครับ แต่ไม่สงสัยเหี้ยอะไรเลย ทั้งๆที่โคเคนแม่งวางอยู่นะ แม่งเดินมาดูแล้วแม่งก็ออก <laughs> เดินเข้ามาดู โคเคนแม่งเต็มหน้าแม่งไม่ไม่จริงๆเลย โอ้ย อันใด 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 อันใดไม่ทราบ อันใดไม่ทราบ เฮ้ย อันใดไม่ทราบ ต้องทำอย่างนี้ไปไปมามาประมาณแปดรอบนะ อันใดไม่ทราบฮะ อันใดไม่ทราบ กูไปละ โอเค ผมอาจจะรีก็ได้ รีจุดนี้ไป หรืออาจจะตัดไปเลยนะฮะ โอเค ต่อไปนี่ถ้าผมว่างนะผมจะลองมาเล่นสายบู๊แบบ เดดวิททุกด่านเลยนะฮะ ดูดิว่าจะรอดหรือเปล่า ผมจะลองไม่ใช้บาเลตอ่า จะมาลองใช้แบบพวกกลนะ เหมือนคนอื่นเขา แบบใช้ปืนกลเนี่ย แบบ Assault Rifle เนี่ย เออ แต่งโหดสูงสุด แล้วลองมาเล่นแบบ Deathwsh ว่ามันจะออกมาเป็นหน้ายังไงนะ ฮัลโหล โอ้โห เอ้ย กาก นี่ไง กูขึ้นไปรอก่อนนะ Spotter มึงไม่ทำงานวะ
Shit. Cops.
ไปยัง ไปยัง
Be cool.
Spotter มึง มึงอู้ปะเนี่ย กูให้มึงส่องกล้อง แล้วแม่งมาอยู่นี่อีก งานหยาบกูละครับ
Be chill.
ถ้าไอ้พวกนี้แม่งไม่มายืนอยู่นะ
Be cool.
กูก็พอจะ เออ
Cops.
Spotter มึงอู้แน่เลย ไอ้
Be chill.
เฮ้ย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  กูเพลีย ไปเถอะ ไปเถอะ จะให้กูจุดธูปเลยไหม เนี่ย กูเสียวไอ้ข้างหลังนี่แหละ ว่ามันจะขึ้นมาตอนไหน ไอ้ห่า สามตัวแล้วนะ
Be chill.
อ๋อ ไอ้เชี่ยนะไม่เกี่ยวนะฮะ
Be chill.
มึงดูอะไร กระเป๋าที่สามแล้วนะ เออ มึงไปเลย มึงไปเลย มึงลงไปเลยนะฮะ
Carry the coke down to the vault and plant it outside in the pre-vault room.
รอไอ้เหี้ยนี่ มึงไปเลย ไปเลยนะ
Cops.
โอ้โห เชี่ยมานี่ อ่ะ มึงไปเลยนะ มึงไปเลย มึงไปเลย มึงไปแล้วมึงอย่ามาเดินแถวนี้อีกนะ เฮ้ย เออ
That's three.
กระเป๋าที่สาม เฮ้ย มันยากเย็นยิ่งนัก โอเค กระเป๋าที่สี่ อ่ะอ่ะ shit fuck you
Carry the coke down to the vault and plant it outside in the pre-vault room.
โอเค
That's four.
กระเป๋าที่สี่แล้วครับ อีกสี่กระเป๋าเท่านั้น ผมจะลองเอาถุงทองถุงหนึ่งพอ แล้วก็ออกไป ไอเชียนี่อยู่แล้วก็เลยยืนไม่ได้ ต้องนั่งไป พอนั่ง พอนั่งปุ๊บ ค่า ejection จะต่ำลงนะฮะ ก็คือจะให้ไอ้พวกนี้สังเกตได้น้อยลงนะ ถ้ากูยืนปุ๊บ มันเห็น อ่า แต่ถ้านั่งไม่เห็น ค่า detect มันเกี่ยวกับค่า detect ไอ้ detection นะฮะ อันนั้นด้วยนะ โอเค ไม่มีใครนะฮะ อย่ามาเดินเพี้ยนพ่านอยู่แถวนี้นะ กูขอละ กระเป๋าที่ห้าแล้ว อ๋อ ตรงบันไดนี่ก็อย่าเพิ่งรีบ อย่ารีบขึ้นนะ ก็พอต้องเสีย ต้องพอดูนิดนึง เผื่อจะมียามเดินขึ้นมา
This place.
นะฮะ
Find that gold and we can buy one of our own.
ไอ้เฮ่
Cops.
บายบาย
Be cool.
อ่า ตัวนู้น แล้วถ้ามันจะมาเดินมาทางนี้นะ กูเสียวยามข้างล่าง สปอตเตอร์เสือกไม่ช่วยกูนะ
That's six.
เป็ด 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 ไปละ อ้าว กามเบย
Be cool.
อย่าเดินมานี่นะมึง กูจนมุมแล้ว
Cops. Shit. Be cool.
Carry the coke down to the vault and plant it outside in the pre-vault room.
โอ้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 เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไปกันไม่ได้เลยนะ ฮัลโหล Hi มามี่ มาม มามี่ มาม มามี่ <laughs> ไปเถอะนะ มึงจะอยู่อีกนานแค่ไหน
Be cool. Be chill.
มามี่ มาม มามี่
Public office. Wow.
มาม
We are in the wrong line of work, gentlemen.
มามี่ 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 โอเค ไปเลย ไป ไป ไปเลย โอเค น่าจะเคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วมั้ง โอ้โห กำลังจะพูด อ้าว มัน เออ ดี ดี ดีที่มันไปห้องเซิร์ฟเวอร์ โอ้ยเฮียนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอมาก่อนครั้งหนึ่ง อ่า โอ้ดีนะไม่เดินมาทางเนี้ย แป๊บ กระเป๋าเดียวครับพี่น้อง กูจะชนะใจตัวเองแล้วนะฮะ ที่กูไม่ถูกกระดานนี้นะฮะ ก็คือเวลากูเล่นกับใครนี่กูพาเขาชิบหายกันหมดแล้วนะฮะ ชิบหายแต่วันแรก รู้สึกว่าเล่นคนเดียวแล้วมีสมาธินะ โอเค ชิบ อ่า ในที่สุดก็ครบแล้วนะฮะ เออ กูไม่เอาดีกว่า ทอง กู กูพอจะ ขอให้มันเหลือทรัพย์สินแบบให้มันยืนยันว่า มึงเอาทองเนี้ยไปซื้อ อ่า โค้ก โคเคนจน อ่า นะ จนที่เห็นน่ะ อ่า เราก็มากด อ่า แล้วเราก็ไปได้เลยนะฮะ เอ่อ ยังพอ ยังให้พอมีหลักฐานว่ามึงเอาทองไปซื้อโคเคนนะ โอเค ฉลอง ฉลอง กูไม่เคยเล่นผ่าน ฉลอง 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 ตูม กูไปแล้ว <laughs> วู้ฮู้ วู้ กูได้แล้วเว้ย achievement วู้ นะฮะ โอ้ โอเคครับ ก็สำหรับใน อ่า Framing Frame นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับ Framing Frame Solo Stealth Pro Job นะฮะ เอากูเหนื่อยนะฮะ จริงๆ โอ้โห เอ็กซ์ พี ครับ ดู เอ็กซ์ พี ครับ คุ้มค่านะฮะ อ่า ผม อินฟามี่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ จริงๆ ตอนสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่แล้วมั้ง เรามาจับไพ่กันนะครับ ได้อะไร ขอให้ได้ของดีลูกพ่อ เอ๊ะ ได้แล้ววะ โอ้ ไอ้ท้ายร้อยนัดนี่หว่า นะ จำไม่ผิด โอเค นะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับ Payday นะครับผม อ่า บ๊ายบาย นะฮะ